สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีไปถึง เอฟ ซี ต่างต่างแดนทางไกลด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับทีมงานเรืองแสงเคหกิจนะคะ อยู่ที่งานห้าไร่ขุดสระห้าไร่เนาะทุกคนเนาะ อ่าวันนี้เจ๊พึ่ง ตามคำสัญญาเนาะที่บอกว่าจะพามาชมที่เทดิน ที่ว่าอยู่ตรงวัด ระยะห่างจากบ่อเหรอนู่นนู่นเห็นไหมรถสีเหลืองกำลังวิ่งไปนู่นน่ะ ระยะห่างจากบ่อก็ ถึงไหมอ่ะ ประมาณสี่ร้อยเมตรไหม สามร้อยสี่ร้อยเมตร หรือเปล่าประมาณนี้แหละอ่าอ่าประมาณนี้แหละนะทุกคนนะ โดยประมาณเนาะโดยประมาณอ่ะ นี่ค่ะที่เราเทไปแล้วเนาะ นับจากวันที่เรา เริ่มมาเทวัดน่าจะเป็น เป็นวันที่เก้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ วันที่เก้าที่สิบประมาณนี้แหละทุกคนเนี่ย นั่นน่ะเราเทฝั่งนั้นเห็นไหม เอฟ ซี เห็นไหมคะนั่นน่ะ แต่ก่อนมันจะเป็นเอ่อพื้นที่ต่ำต่ำเท่ากันเท่านี้นะเนี่ย ทีนี้เราก็เทถม ถมไปให้ทางวัดได้ได้เยอะพอสมควรแล้วค่ะฝั่งทางนู้นเต็มแต่ยังเต็มไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าดินเรามันเปียกเนาะมันเป็นดินสระมันอาจจะปรับแต่งยากเออเนาะ เราก็เลย เราก็เลยเทฝั่งนู้นแล้วก็ตากให้เขาเกรดอันนั้นรถไถ รถไถจิตอาสานะคะรถไถนั่นน่ะก็คือ เอ่อ เอ่อทางทางอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะคนในชุมชนคนในหมู่บ้านเนาะมีมีรถไถ อันนั้นคุณตาขับนะคะทุกคนขานั่นน่ะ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 คันนั้นน่ะเป็นคุณตา ขับเพราะว่าคือเหมือนท่านอาจจะแบบ เลื่อมใสศรัทธาเนาะท่านก็เลยเอาเอารถไถที่ท่านมีอ่ะมาช่วยดันท่านก็ทำของท่านไปเรื่อยๆนะคะนั่นน่ะคุณตาน่ะก็ช่วยดันคือค่อยๆดันค่อยทำไปเรื่อยๆคือไม่ได้เร่งรีบเนาะค่ะคืออาศัยว่าตากตากดินตากหน้าดินไปด้วยอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะเออทีนี้ก็ นี่ค่ะทางนี้ก็เหมือนกันนะนี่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 ทางนี้ก็เป็นจิตอาสาเหมือนกัน เนี่ยรถไถคันนี้ก็เป็นจิตอาสามาช่วยมาช่วยดันแต่ แต่คนคนงานที่ทำอันนี้เจ๊เพิ่งไม่รู้ <laughs> เจ๊เพิ่งไม่ได้ถามเขานะคะ ว่า ว่าเขาจ้างมาหรือเขาจิตอาสาแต่ท่านใดที่ถ้าเป็นจิตอาสาเนาะก็ก็ เราก็ปรับ อะไรนะเขาเรียกว่าปรับปลื้มปรับปลื้มเนาะในในคุณงามความดีในด้านความรู้สึกของเราเราก็รู้สึกว่าเนาะคือแบ่งเวลามาช่วยนี่นะงาน ถึงจะไม่ได้ช่วยมากไม่ได้ช่วยบ่อยแต่ก็เราก็ได้ช่วยเนาะเพราะว่ามันเป็นสาธารณะมันเป็นพื้นที่สาธารณะท่านใดก็สามารถเข้าถึงได้เนาะเอาวัดนี้ วัดนี้ท่านกำลังสร้างใหม่ค่ะหลวงตาท่านกำลังเอ่อ ก่อสร้างเริ่มริเริ่มพัฒนาเนาะเนี่ยพัฒนาพอดีเลยได้โอกาสได้โครงการได้ ได้มีโครงการที่ทางผู้ใหญ่บ้าน ท่านท่านยื่น ยื่นขอเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อขุดลอกเหรอขุดลอกสระเนาะใช่ไหมเนาะทุกคนเนาะนู่นน่ะขุดลอกสระทางนู้นแหละ ขุดลอกสระแล้วก็ ทำเรื่องว่าเอาดินมาใส่สาธารณประโยชน์ของของหลวงเออว่าอย่างนี้เนาะ ก็ก็เลยได้ได้งบประมาณมาแล้วก็ ทางทีมงานเราก็ก็ได้ได้รับการ การมาทำมาขุดนี้น่ะเราก็เลยได้เอามาถมที่วัดเนาะอานิสงส์ของเราก็สาธุสาธุขอให้ อ่า ไปถึง เอฟ ซี ของเราทุกคนทุกท่านเนาะเออนี่นี่นี่ก็พามาชมนะก็ได้หลายหลายร้อยเที่ยวแล้วนะคะทุกคนแต่ดินยังไม่หมดเราก็จะเทไปเรื่อยๆนี่ นี่ทางด้านหลังนะคะส่วนนี่กองหินและกองทราย เอฟ ซี ขากองหินและกองทรายนี้ถ้าท่านใดเคยได้ชม เอ่อเขาเรียกว่า meeting เหรอ meeting เกี่ยวกับรถ รถหกล้อ แต่งซิ่งอะไรที่เขาเคยเอามา meeting ที่นี่นะคะ ก็หลายๆทีมงานที่ที่ได้นำมาร่วมเนาะก็เจ๊พึ่งก็จำไม่ค่อยได้หรอกเพราะวันนั้นก็ไม่ได้มากับเขานะคะแต่ได้ยินเขาว่าแต่ แต่นี่แหละเขาบอกว่านี่แหละคือหินคือทรายที่ที่ทาง ผู้มีใจบุญนำมาถวายไม่ว่าจะถวายเรื่องดินไม่ว่าจะถวายเรื่องหินทรายเนาะปูน นี่ก็ก็ ก็ขอบพระคุณเนาะที่อย่างน้อยเราก็ได้มาเป็นส่วนเติมเต็มถึงจะไม่ได้เต็มมากทั้งหมดแต่เราก็ได้มามาถมมาทำให้ให้ท่านสามารถที่จะใช้ประโยชน์ที่ตรงนี้ได้เนาะเจ๊พึ่งก็ยังมีความรู้สึกป้าป้าปลาปลื้มจิตใจนะคะเนาะแล้ว ถึงว่าเราเราก็อาจจะได้ค่ะแบบเหมือนว่าว่าว่าเออก็ว่าจ้างเรามาแต่เราได้นำดินมาถมให้ที่สาธารณะท่านสามารถทำทำประโยชน์ บนบนดินเนี้ยได้อีก อีกหลายอย่างตามที่ทำทำที่วัตถุประสงค์ของวัดแล้วกันเนาะเราก็คอยดูคอยชมในครั้งต่อไปว่า เอ่อหลังจากที่เราถมที่แล้วทางวัดท่านจะทำอะไรเนาะเดี๋ยวเราก็ค่อยเป็น เป็นกำลังใจมามาชมเนาะ <laughs> ว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยเอาดินมาถมตรงนี้เนาะเออเราก็ เราก็ยังไงอะ ปลาปลื้มในใจกันแล้วกันเนาะโอเคอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊พึ่งก็ เดี๋ยวให้หกล้อมาก่อนเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะถ่ายให้ชมนะคะอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศโดยรวมของวัดตรงนี้ค่ะเนื้อที่เก้าไร่สามงาน ทางวัดท่านก็ได้มาบุกเบิกทำใหม่เนาะเดี๋ยวเราก็จะได้ถมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตอนจะเสร็จเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะถ่ายให้ชมอีกทีว่าอ่ะอันนี้ให้ทุกคนเก็บภาพบรรยากาศไว้ก่อนนะ อันนี้คือยังไม่เสร็จอันนี้เรากำลังเริ่มถมมาได้ประมาณ สามสี่ วันตรงนี้นะคะนะ เออโอเคนู่นมาแล้วค่ะเขาไล่กันมาแล้วสี สีแดง สีแดงจึงคืงกับเอ่อ เขียวมิ้น เดี๋ยวเขียวมิ้นมา นี่ อันนี้ทางวัดไม่รู้ว่าทางวัดท่านจะทำอะไรนะคะเจ๊พึ่งก็ไม่ค่อยกล้าคุยกับเขานะ <laughs> เพราะว่าเราเราก็ทำหน้าที่ของเราอ่ะนี่ มาแล้วค่ะสองคันนี้มาถึงแล้ว อ่าเลือกเทเลยค่ะแปรนแปรนทั้งหลายแหละ อ่า รถแรงๆทั้งนั้นของเฮียเนตรนี่ สวยๆด้วยเนาะทุกคนเนาะสวยไม่พอแรงด้วยโอ้ ปลาบปลื้มในใจอ่ะ ถอยมาเลยค่ะถอยมาเลยโอ้ เอาตรงนี้เลยนี่อ่ะ เออพอไป ไปเดี๋ยวแจกตัวก่อน <laughs> อ่า อ่านั่นมาเจ้าอาม เอาเอา อ่ะเจ้าอามไปเลย ไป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  ไป นี่เจ้าอาม รอไหมล่ะ รอไหมล่ะรอไหม เดี๋ยวจะเพิ่งแจกตั๋วก่อนนะคะ โอเค เอ้ย โอ้สะอาด อ่าโอเคสะอาดสะอ้านอยู่ค่ะทุกคนค่ะ อ่ะของพี่อาม อ้าวไปไปไป สะอาดสะอ้านมาไม่ติดกระบะเท่าไหร่เพราะถ้าติดเดี๋ยวเจ๊พึ่งก็จะทำ ทำสัญลักษณ์ให้เขาแซะ แซะกระบะแต่อันนี้ไม่มีเอาไปได้ อ่า ตอนเที่ยงส่วนตอนเที่ยงนะคะเราก็ได้ทานข้าววัดนะทุกคน <laughs> ทำงาน ทำงานอยู่ในวัดตอนเที่ยงเราก็ได้ทานข้าววัดหลังจากพระท่านเพลเสร็จเราก็ กินข้าววัดโอ้อร่อยทุกคนเอ้ย อยากจะอยากจะถ่ายให้ชมนะแต่ตอน <laughs> แต่ตอนที่เราทานข้าวมันจะมีแบบมีหลาย หลายทีมงานเนาะอันนี้ทีมงานทางท่านก่อสร้างอันเนี้ยก่อสร้างทีมงานหกล้อ จะมีโอ้นู่นแม่ครัวนู่นนู่นนู่นแม่ครัวดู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 เห็นนะเห็นนะเห็นนะนั่นน่ะเอ่อเขาเตรียมอาหารมาเพลนะคะนี่ เตรียมอาหารมาเพลพระเพราะวันนี้วันพระเนาะแล้วก็จะมี เอ่อทีมทีมแม่ครัวเออก็หลายทีมก็เลยไม่ค่อยกล้าถ่ายเขาลง <laughs> เนาะโอเคค่ะเจ๊พึ่งก็ พามาชมบรรยากาศโดยรวมแล้วเนาะเป็นยังไงบ้างเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราไปนานๆนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักจ๋านะคอมเมนต์มาได้เนอะ คอมเมนต์มาให้กำลังใจเราได้นะคะ เจ๊ผึ้งอ่านทุกคอมเมนต์นะ ไม่ใช่ว่าไม่อ่านนะ แล้วก็ตอบให้ทุกคอมเมนต์นะคะนั่นแหละก็ก็ขอบคุณที่มีคอมเมนต์มาเรื่อยๆนะคะ เออเราก็ได้คุยกันเนาะ โอเคพ่อเราก็ได้คุยกันทาง เอ่อคอมเมนต์ ก็มีความสุขไปอีกแบบเนาะทุกคนเนาะ สำหรับเจ๊ผึ้งอ่ะได้ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี น่ะมันเหมือนเราผูกพันกันเนาะเราได้รู้จักกันนี้น่ะรู้จักกันมากขึ้น เออท่านใดก็ก็คอมเมนต์มานะคะเดี๋ยวเจ๊ผึ้งจะตอบอาจจะตอบช้าหน่อยนะแต่อย่าน้อยกันนะคะเดี๋ยวจะจะตอบทุกคนแหละอืมเดี๋ยวมีอะไรก็ มีอะไรซักถามได้ค่ะถ้าอยากถามเกี่ยวกับหัวหน้าจรวดก็ถามได้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ผึ้งจะจะมาตอบให้เนาะ ถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวไปหาคำตอบกับหัวหน้าจรวดให้นะ <laughs> อยากรู้อะไรฝากคำถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะอ้าวไปได้เปล่าอึ๊บ อึ๊บ ไป โอเค อ่ะ อันนี้ทะเลซ่า ทะเลซ่า อ่ะตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละไม่ต้องลงมา เดี๋ยวมันติดทราย โอ้โหดูดินเลนนะคะ เดี๋ยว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  อ้าวไป อ่านี่น้องทะเลซ่า อืมคนขับก็ยังยังใหม่อยู่ค่ะ สำหรับหกล้อดำเนาะ ก็ค่อยๆอยู่กันเรียนรู้กันไปเนาะ วันนี้ก็น่าจะได้เต็ม ว่าจะเอาให้เต็มตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็ตากไว้แล้วก็ไปเทฝั่งทางนู้น นู้นตรงที่เป็นต้นสางข้าวอะค่ะไปเทฝั่งนู้นอีกโอเคค่ะเจ๊ผึ้งก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันมานะคะ ผิดตกตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะอย่าถือสาเจ๊ผึ้งนะจ๊ะโอเคค่ะเจ๊ผึ้งขอบ๊ายบายอย่างเป็นทางการ <laughs> แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะโชคดีมีชัยนะคะ